เฮ้ยสายเดินสายเดิน โอเคมาถึงหมายแล้ว พลุงพลังเลย นี่ครับมีเลือดสองถุงนะ แล้วก็หัวใจไก่นะครับในกล่องนี้ก็จะเป็นหัวใจไก่หมักเลือดไว้เมื่อคืนแล้วอันนี้มันล้นนะครับผมก็เลยเอามาด้วยนะเดี๋ยวจะอ่อยด้วยเลือดก่อนเลยนะซื้อมาสองถุงนะครับ แล้วสาดไปเยอะๆเลยถุงนึงเลยอะอารมณ์เหมือนตกปลาชะโดแหละคล้ายๆกันนะ เต็ม steam ไป ไอ้นี่น่าจะใช่ เขาสายเดิน เดินเร็ว ต้องเดินเร็วๆดิเดินอีก นี่มันไปไม่หยุดสงสัยกลืนเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย ไปเลยสวนเลยนะ โอ้โห นี่ ว่าแล้วรอมันนาน แห้วกลืนลงไปเลย ลึกอ่ะ เข้าปากครับอย่างเงี้ย ไปแล้ว เยอะเอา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 โลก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  เอาไอ้ ทำไมตึงเลยวะเนี่ย เข้าเข้าเข้าสองคันเลยเข้าไปเลย นี่ไปยาว หายไปเข้าได้ มันเข้าเพราะมัน นี่นะ เข้าเข้านี่แหละคันของมัน เข้าป่าปะวะคันอย่างเงี้ย คันของมันเนี่ย เอาไปแล้วไปเลย เอาไปเลยกู เอาไว้ก่อน เอาหมดติดติดติด หาเลยไม่ทัน โลก เอาไว้ก่อน ตรงนี้ตึงเป๊ะเลย เข้าไป ถ้ามันเข้าป่าเลยนะมันไม่ไปข้างหน้านี่ไม่อยู่เหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหม อยู่หน้าของอีกแล้ว ไม่ได้ลงสองคันคาอยู่เลยขาดอันนึงแล้วคาปลาอยู่ตัวนึงเนี่ย มันไปอีกแล้ว เห็นไหม มันจะบันเทิงก็แบบนี้แหละ ไปสิ อยู่ เฮ้ย แม่ง เหนื่อยเว้ย อะไรของมันวะ ไปไปไป แค่วิ่งย้อนเข้าไปจุดเดียวพอ ไปต่อเอา ต่อนะ นี่ นี่น้ำมันตื้นต้องล้วงมาก โอเค ชอบดูนะเพราะเราปล่อยน้ำ นะ ตัว ปลากำลังเข้าหนัก หา เรือมา เนื้อหรอก นะ เราก็เล่นช็อต หลัง แหม ไม่มี ไม่มี แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย ผมตกปลาอยู่เนี่ย โอ้ ใหญ่ แบบนี้ แบบนี้คนดักทาง แม่งเอ้ยไม่ได้ เกี่ยวไก่เกี่ยวไก่ชุบเลือดก็ประมาณนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่อกไก่ ไอหัวใจไก่ชุบเลือดนะ นี่แบบนี้เลย ก็เกี่ยวเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ปลายคันเบ็ดโผล่มานิดนึงนะ แบบนี้มันมันหัวใจไก่มันจะดีอย่างนะครับเพราะว่ามันจะแน่นนะ นี่เห็นนะ เฮ้ยสายเดินสายเดิน เดินแป๊บนึง แล้วนะ เฮ้ยจับ แน่นมาเลย ใหญ่ใหญ่ อ๋อใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้เลย โอ้เกินครึ่งโล โอเค แจ๋ว เฮ้ยกินดียังวะ นี่ นี่ เหยื่อสดแบบนี้ส่วนมากลงคอหมดนะ เนี่ย ไม่ค่อยนี่หรอก ไม่ค่อยติดมุมปากหรอกส่วนมากกลืนหมดทั้งนั้นน่ะ ผมกูจะปลดมึงยังไงวะเนี่ยเออ โอ้ยเดี๋ยวปลดมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันเดินเดินไปแล้ว ส่งก่อน ขอเดินอีกนิดนึงขออีกทีนึง มาอีกดิ เออ ผู้อยู่ เอ้ยโหไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ กำลังจะเอาหนึ่งอุ้ยเกือบหลุด เฮ้ย กูเลยจะเอาอันนี้ออกเลย สองตัวแล้ว เฮ้ย อันนั้นยังคาปากอยู่เลยน่ะอ้าวมั่วไปหมด เนี่ยมันเข้าทีก็จะเข้าทีประมาณนี้แหละ กูยังจะตัดตัวนั้นเลย ก่อนดิ แต้มที่เท่าไหร่แล้วนับนับไม่ทัน <laughs> ผมว่าจะพอแล้วแต่เอาอีกหน่อยแล้วกัน ไม่ถนัด แต่ตัวนี้ลึกแน่ เฮ้ยไปนู้นเหี้ยปกครองตกตกบึง โอ้เกินหมดทุกตัวจริง แม่งตัดเอาคืนเขียง ไปนู้นไปอีกแล้ว งัดเลยแล้วกันไม่รีรอไม่รีรอไอ้เหี้ยร้อนแดดมานี่ ตัด โอ้ย ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็โอเคใช้ได้ ก็พอ